จุดตรงนี้นะครับก็ เอ่อเป็นวัดมะเกลือใหม่นะฮะ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ใกล้ๆกันกับเอ่ออำเภอสีคิ้วนะครับผม ก็วันนี้เรามาทำบุญกันนะครับณบ้านแม่เจ้าเทียน บ้านหารจันงาม โคราชนะครับผม ก็เราจะเลยทางลำตะคองมานะฮะอันนี้จะเป็นโรงเรียนวัดมะเกลือใหม่ นะครับ ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทำพิธีนะครับ ของที่วัด มีการเผาไม้ด้วยนะฮะ ทำถ่านนะครับผมเป็นวิถีชาวบ้าน ครับผม เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นเตาเผานะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นวัดนะฮะ บ้านมะเกลือใหม่นะครับผม จังหวัดโคราชนะครับ
เออดูดิ
อืม อันนี้คือที่ หล่อพระนะครับ หล่อพระ คือใช้ฟืนเป็นเป็นเป็นชนวนการเผานะฮะ ฮะ <laughs> อันนี้จะเป็นการ หล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณ คนในกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะเนี่ย อันนี้จะเป็นเครื่องลมพ่นนะฮะ แล้วก็เมื่อ หล่อเสร็จแล้วก็จะเป็นเหมือนพระพุทธรูปที่อยู่ด้านบนนะครับเป็นนาคปกนะครับ องค์ข้างบนนั่นคือหล่อเรียบร้อยนะฮะแล้วก็รอ ผู้ใจบุญทุกท่านมาร่วมทำบุญที่วัดนะครับผม ครับส่วนอันนี้จะเป็นอาสนะ ของเจ้าอาวาสนะครับ ที่ใช้ในการ ดำเนินพิธีปลุกเสกนะครับผม เอ่อ อันนี้วัดมะเกลือใหม่นะครับบ้านแม่เจ้าเทียน ที่โคราชนะครับสีคิ้วนะครับเป็นวัดใหญ่นะครับผม ที่เลยลำตะคองมานะครับและมีจุดสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย หลายจุดนะครับผม ครับอันนี้จะเป็นอาสนะนะครับ ทั้งหมดน่าจะเป็นอาสนะโอ้โหประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอาสนะนะครับผม หกอาสนะ ในการทำพิธีหล่อพระพุทธรูปนะครับผม เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นต้น ทำบุญกฐิน ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อหอนะครับ หอระฆังแล้วก็กุฏินะครับ ทางด้านนี้ ว้าวโอ้เราไม่ได้เอาพระมาด้วย จะไปใส่กรอบพระส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเมรุนะครับ เมรุเมรุ ตรงนี้ก็จะเป็นอาสนะนะครับ เกี่ยวกับ ที่จะใช้พิธีทำบุญนะครับผม วันนี้จะมีการทำพิธีทำบุญใหญ่นะครับ ของหมู่บ้าน ว้าวว้าว อันนี้จะเป็นเมรุ วัดมะเกลือใหม่นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นศาลาการประเรียนใหญ่นะฮะ ครับผม บ้านหารจันทร์งามสาขาโคราชนะครับ ก็จะมีเอ่อรีสอร์ทอุ่นเรือนนะฮะ แล้วก็เฟรมฟ้ารีสอร์ทนะครับ ที่จะบริการอยู่ณที่นี่นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ เรื่องที่พักนะครับผม ครับ ก็นายเทียนขอ จบการพาเที่ยวชมณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะ ถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง
ขอเวลาสักหน่อยเด้
นะครับ
อ
สวัสดีครับผม
เพื่อเป็นการนัดหมาย ให้โยมได้ทราบ